เฮียหน่อยผู้บริหารเสียงอิสานประกาศหาผู้ร่วมทุนหุ้นส่วนร่วมสร้างวงเสียงอิสานเรื่องราวเป็นอย่างไรมาติดตามรับชมได้เลยนะครับ ช่วงนี้วงหมอลำเสียงอิสานออนทัวร์กรุงเทพและปริมณฑล จู่ๆเฮียหน่อยประกาศโพสต์ในเฟซบุ๊กประกาศหาผู้ร่วมทุนในการสร้างวงเสียงอิสานบอกว่า ประกาศหาผู้ร่วมทุนเพื่อร่วมขับเคลื่อนวงหมอลำเสียงอิสานในสัดส่วนของผม ผู้ที่มีใจรักหมอลำติดต่อปรึกษาพูดคุยกับผมโดยตรงได้ที่เบอร์เฮียหน่อย เฮียหน่อยแห่งวงเสียงอิสานเข้ามารีแบรนด์รีเกียรติของหมอลำเสียงอิสานที่เคยยิ่งใหญ่ในอดีต ช่วงนี้ก็ซบเซาไปแหน่หลังจากเฮียหน่อยเข้ามาก็ผิดหูผิดตา เฮ็ดเวทีใหม่นักร้องเครื่องเสียงใหม่ทั้งหมด แต่การเฮ็ดวงหมอลำมันบ่แม่นเรื่องง่าย ต้องต้องใช้ทั้งทุนและบุคลากรและอุปสรรคข้างหน้าก็ยังมองบ่เห็น จนเป็นที่มาในการประกาศหาผู้ร่วมทุนในเทื่อนี้ จั่งใดก็ตามช่วงนี้หมอลำเสียงอิสานมีออนทัวร์อยู่กรุงเทพพระมหานครและปริมณฑล มื้อนี้วันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เสียงอิสานแสดงอยู่ที่ตลาดนัดเฮียสุนพระรามสองกรุงเทพ วันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อยู่วัดศรีชมพูปทุมธานี วันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อยู่ที่ลาดกระบัง หนึ่งทับเจ็ด วันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อยู่ที่พระประแดง การประกาศเทื่อนี้มีนัยยะอิหยังบ่หรือถอดใจบ่ก็ต้องติดตามกันต่อไปไผมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งไว้เพื่อบ่พลาดคลิปต่อไป คลิปหน้าจะมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ